นิยายเสียงเรื่อง รักที่ปรารถนา บทที่สี่สิบสอง หันกลับมามองตัวเอง วันนี้เป็นวันที่สองที่วรังคณาไม่กลับบ้าน ธันวายังคงพักที่บ้านสวนวอแหวน เมื่อคืนเขานอนไม่หลับเลย เพิ่งมาหลับเมื่อประมาณตีสาม ตื่นแปดโมงเช้า คุณน้าดูแลเขาเป็นอย่างดี ทำเหมือนเขาเป็นลูกเป็นหลานคนหนึ่ง สายทานไลน์มาถามข่าวเขา แต่เขายังไม่ตอบ เลือกที่จะโทรหาน้องสาวแทน สายทาน พี่ยังติดต่อวรังคณาไม่ได้เลย ได้คุยกันบ้างไหม ไลน์หายไปเลยค่ะ เหมือนว่าน้องเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ ทานกำลังจะพาพ่อกับแม่ ไปเยี่ยมพี่ที่บ้านนะคะ พี่อยู่บ้านวรังคณานะ มาที่นี่ได้เลย ทางเข้าบ้านเก่าพี่ปิด เพราะกำลังก่อสร้าง ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วทานโทรหา พ่อกับแม่เป็นห่วงพี่มากเลยนะคะ ไว้เจอกันนะ คุณน้าครับ พอดีพ่อกับแม่น้องสาวผมจะมาเยี่ยมครับ เหรอคะ ดีเลยจะได้กินข้าวกลางวันด้วยกัน วันนี้น้ามีเมนูเยอะแยะเลย เหมือนจะรู้ว่าจะมีแขก ให้ผมช่วยอะไรไหมครับ ช่วยล้างผักให้น้าหน่อยละกัน ผักในสวนเราทั้งนั้น ว่าน เดี๋ยวลงไปเก็บผักให้แม่หน่อยนะลูก เลือกงามๆ ฝากครอบครัวคุณเขา ครับแม่ ว่านจะเลือกที่งามๆมาเลยครับ ไม่ต้องห่วง คุณน้าครับ คิดว่าน้องวอยจะกลับมาเมื่อไหร่ครับ ระหว่างที่ช่วยนางวีรวรรณทำโน่นนี่อยู่ในครัว เขาก็อดที่จะถามไม่ได้ น้าไม่รู้หรอกค่ะคุณ ไว้ถ้าหนูวอยติดต่อมา น้าจะบอกคุณเป็นคนแรกนะคะ ปกติน้องไปแบบนี้ติดต่อมาบ่อยไหมครับ ไม่บ่อยหรอกค่ะ เขาสบายใจเมื่อไหร่ เขาก็ติดต่อมา นางวีรวรรณตอบไปแล้วก็นึกสงสาร นางจะรอดูว่าเขาจะทนได้นานเท่าไหร่ ใครจะมาทนลูกสาวนางได้ ธันวานิ่งเงียบ เขาพยายามมีสติและใจเย็น รออย่างเดียว ถ้าวรังคณาเอารถไปเอง เขาจะตามง่าย แต่นี่หญิงสาวไม่เอารถไป ทำให้ตามยากขึ้น ยังไงเขาก็ไม่ยอมแพ้หรอก เขาจะรอให้ครบเจ็ดวัน ถ้าหญิงสาวยังไม่กลับมา เขาจะออกตาม จะไม่ส่งข่าวให้ทางบ้านรู้เลยหรือไง คุณน้าครับ พ่อกับแม่น่าจะมาแล้ว เดี๋ยวผมไปเปิดประตูก่อนนะครับ พี่ธันวา ทำหน้าดีๆหน่อยค่ะ หน้าหมองหมดแล้ว จะให้ยิ้มได้ยังไง อกจะแตกแล้วเนี่ย ธันวาพูดและถอนหายใจ เอานา ไม่นานหรอก ทำใจดีๆไว้ แม่เอาใจช่วย ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้ล่ะลูก ขอบคุณครับแม่ เข้าบ้านกันเถอะครับ คุณน้ารออยู่ คุณทิพย์อาภาสังเกตรอบบริเวณบ้านสวนวอแหวน น่าอยู่จังเลย สะอาดสะอ้าน บ้านน่าอยู่มาก มองเห็นไกลๆน่าจะเป็นสวนผัก ที่นี่เหรอ ที่ลูกชายนางมาอยู่ ร่มรื่น เข้ามาแล้วทำให้ใจสงบ คนที่อยู่บ้านนี้คงมีแต่ความอบอุ่น ความรักให้กัน นางกังวลว่า พอลูกชายนางเข้ามาอยู่ คนที่บ้านนี้จะคิดว่า เพราะลูกชายของนาง ทำให้ลูกสาวหนีออกจากบ้านไป เมื่อวาน หลังจากที่ลูกชายกลับแล้ว นางและสามีปรึกษากัน คนเป็นพ่อเป็นแม่ ทำไมจะไม่รู้ใจลูกว่าเป็นยังไง ทั้งสองคนมั่นใจ ครั้งนี้ลูกชายนาง แสดงให้รู้ว่า จริงใจกับลูกสาวบ้านนี้ นางและสามีอยากมาแสดงตัว ว่าลูกชายของนางเป็นหลักเป็นฐาน จริงใจ มาย้ำให้ฝ่ายนี้สบายใจ อยากให้มั่นใจมากขึ้น คุณน้าครับ นี่คุณพ่อคุณแม่ผมเองครับ และนี่คือน้องสาว คนเดียวชื่อสายทานครับ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เชิญนั่งตามสบาย นางวีรวรรณยกมือไหว้ทักทายทั้งสามคน ธันวาเหมือนแม่มาก หญิงสูงอายุดูท่าทางสบายๆ ยิ้มแย้มตลอดเวลา อายุมากแล้วยังดูดี มีเขาว่าสมัยเป็นสาวคงสวยมาก ส่วนลูกสาวก็หน้าตาน่ารัก ดูเป็นคนทำงาน ส่วนคนเป็นพ่อ รูปร่างสูงใหญ่ สมัยเป็นหนุ่มคงหน้าตาดีมาก ธันวาหน้าตาเหมือนแม่ ส่วนน้องสาวหน้าตาเหมือนพ่อ โบราณเขาบอกว่า ลูกชายเหมือนแม่ ลูกสาวเหมือนพ่อจะดี ก็ว่ากันไป ที่นี่น่าอยู่มากเลยนะครับ ถึงว่าสมัยแม่ผมอยู่ไม่ยอมกลับบ้านเลย ตอนนี้ก็ลูกชายอีกคน ขอบคุณนะคะที่เอ็นดูลูกชายเรา ที่นี่เป็นบ้านสวนค่ะ เย็นสบาย เงียบดีด้วย ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คนบ้านใกล้เรือนเคียงกัน ดีซะอีก มาอยู่ด้วยกัน หลายคนสนุกดีไม่เหงา ได้ข่าวว่าคุณน้าเลิกปลูกผักแล้วเหรอคะ ใช่ค่ะ แรกเลยเราคิดจะย้ายบ้านกันค่ะ เลยเลิกปลูก แต่ตอนนี้เปลี่ยนใจอยู่ที่เดิม แต่ลูกสาวกับลูกชายไม่อยากให้ทำแล้วค่ะ เขากลัวเป็นลมเป็นแล้งไป เลยปลูกแค่พอกินแล้วก็แจกเพื่อนๆบ้าง สองครอบครัวพูดคุยกันอย่างถูกคอ และร่วมรับประทานอาหารกลางวันด้วยกัน เป็นที่ถูกใจของครอบครัวธันวา ดูท่าทางพ่อกับแม่ของธันวา จะถูกใจกับอาหารที่นางวีรวรรณทำทุกอย่าง สบายใจที่ลูกชายอยู่ที่นี่ บ้านนี้ดูแลอย่างดี กับข้าวอร่อยทุกอย่างเลยนะครับ ถูกใจถูกปากทุกอย่าง ถึงว่าธันวาไม่ยอมกลับบ้าน คุณน้าทำอร่อยทุกอย่างครับพ่อ อาหารไม่ซ้ำ ผมกินข้าวสองจานเกือบทุกมื้อเลย สงสัยพ่อกับแม่ต้องมาฝากท้องที่นี่บ่อยๆแล้วล่ะ หรือสายทานว่ายังไงลูก อร่อยทุกอย่างจริงๆค่ะ อิจฉาพี่ธันวาเลย วันหลังทานของมากินข้าวด้วยนะคะคุณน้า ยินดีค่ะ มาเลย น้าเองก็ชอบทำอยู่แล้ว ยิ่งมีคนชอบ ยิ่งอยากทำ นางวีรวรรณยิ้มอย่างยินดี ทุกคนเวลาที่ทำอาหาร ถ้ามีคนชม และคนกินชอบ ยิ่งดีใจ อยากจะทำให้กินอยู่นั่นแหละ ชอบอะไรก็บอกนะคะ น้าว่างตลอด ทำเสร็จแล้ว ถ้าไม่ว่าง เดี๋ยวน้าให้ว่านไปส่งให้ก็ได้ โห คุณน้าใจดีจังเลยค่ะ นี่ถ้าทานกลับบ้านดึก ท่านขอมาค้างที่นี่ด้วยได้ไหมคะคุณน้า ได้เลยค่ะ มาเลย น้าจะทำกับข้าวอร่อยๆให้กิน ธันวา ที่ลูกชวนพ่อกับแม่มาอยู่ด้วย เห็นที่พ่อกับแม่น่าจะตอบรับแล้วล่ะ จริงเหรอครับพ่อ แม่ เยี่ยมเลยครับ นี่ถ้าย่ายังอยู่ ย่าต้องดีใจมากแน่ๆเลย จริงสิ แต่แม่ไม่อยู่กับลูกนะ แม่จะขอปลูกบ้านเรือนไทยอีกสักหลัง ที่ดินที่เหลือได้ไหมลูก ได้เลยครับแม่ ที่ว่างอีกห้าไร่ ผมยกให้แม่กับพ่อเลย เดี๋ยวผมสร้างให้ครับ แม่เลือกแบบมาเลย น้าดีใจด้วยนะคะคุณ เป็นอะไรที่ดีมากๆ ที่ทุกคนจะได้มาอยู่ด้วยกัน ผมดีใจนะ ที่ธันวาอยู่ที่นี่และมีความสุข ได้รับการดูแลอย่างดี เสียดายที่ผมกับภรรยามาช้าไป ไม่งั้นเราคงได้คุ้นเคยกันมากกว่านี้ และเร็วกว่านี้ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ บุญวาสนา เมื่อถึงเวลาก็จะได้มาพบกัน ไม่สายหรอกค่ะ พวกเรา ยังติดค้างบ้านคุณน้าอีกเรื่องนะคะ บ้านเราอยากเลี้ยงขอบคุณค่ะที่เคยช่วยดูแลคุณย่ากับพี่ธันวา โอ้ยไม่เป็นไรหรอกค่ะบอกหลายหนแล้ว ธรรมดามาก บ้านใกล้เรือนเคียงมีอะไรก็ช่วยกันค่ะอย่าคิดมากเลย ไม่ได้นะคะคุณวีรวรรณ ยังไงก็ต้องเลี้ยงขอบคุณค่ะ งั้นก็ตามใจค่ะ จริงๆแล้วกินที่บ้านนี้ก็ได้นะคะ ทำอาหารกินกันง่ายๆใครอยากกินอะไรก็บอกมา ฉันทำได้หมด ไม่อยากให้คุณน้าเหนื่อยครับ อย่าปฏิเสธเลยนะครับ อ้าว งั้นก็ได้ค่ะ วันไหนก็นัดมานะคะ มีอีกเรื่องนะคะ คุณวีรวรรณ ที่เรามาวันนี้ เรามาเพื่อแสดงความจริงใจมารับประกันว่า ลูกชายเรา มีความจริงใจกับลูกสาวของคุณวีรวรรณจริงๆ ธันวามีพ่อมีแม่มีน้อง เขาเป็นลูกชายคนโตของบ้านเรา ผมอยากให้เขาประสบความสำเร็จ เรื่องงานผมไม่ห่วงแต่เรื่องความรักนี่ผมห่วง กลัวว่าทางคุณจะไม่ไว้ใจ ไม่เชื่อใจเรา ครอบครัวเรายินดี ลูกเรารักใครเราก็รักด้วย อยากให้คุณสบายใจ ขอบคุณนะคะ ฉันไม่มีปัญหาหรอกค่ะ ลูกรักใครฉันก็รักด้วย แต่ลูกฉันค่อนข้างเป็นตัวของตัวเอง เขาไม่ได้แสวงหา จริงๆแล้วเขาอยู่ของเขาได้ ก็แล้วแต่เขานะคะ ฉันตามใจลูกอยู่แล้ว ถ้ารักหรือชอบพอกันฉันก็ไม่ว่าอะไร แต่จะทนลูกสาวฉันได้ไหม เขาอยู่ได้ด้วยตัวเองมานานแบบไม่มีใคร เลยค่อนข้างโลกส่วนตัวสูง ฉันอยากบอกว่า บางทีถ้าไม่อยากเสียเวลาก็ปล่อยผ่านก็ได้นะคะ ฉันไม่ว่าเลย ปล่อยผ่านไม่ได้หรอกครับคุณน้า ผมรักวรังคณา รักหมดใจไปแล้ว และผมพร้อมที่จะปรับตัว ทุกคนมองหน้ากันเมื่อได้ยินธันวาพูดขึ้นมา เอาจริงๆนะคะ ตอนนี้ ทั้งฉันและลูกชาย ยังไม่รู้เลยว่าลูกสาวไปไหน เขาถอดซิมโทรศัพท์ทิ้งไว้ในรถ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าเขาติดต่อมาฉันจะบอกคุณธันวาเป็นคนแรก และขอบคุณมากนะคะ ที่เอ็นดูลูกสาวฉัน หวังว่าน้องวอจะติดต่อกลับมาเร็วๆนะคะ ทานก็รอน้องติดต่อมาเหมือนกัน ขอบคุณนะคุณวีรวรรณที่เข้าใจอารมณ์คนเป็นพ่อเป็นแม่ เมื่อเขาเจอคนที่ใช่ เราก็อยากให้เขาสมหวัง ฉันเข้าใจค่ะ เข้าใจทุกอย่างเลย แต่ไม่ต้องห่วงคุณธันวานะคะ อยู่ที่นี่ต่อได้เลย ได้ยินแบบนี้ผมก็ดีใจ และสบายใจแล้วล่ะ อดทนรอหน่อยนะลูก ธันวา ใจเย็นๆ ทุกคนเอาใจช่วยลูกอยู่แล้ว ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ธันวายกมือไหว้ขอบคุณพ่อแม่และนางวีรวรรณ สู้ๆนะคะพี่ธันวา ทานเป็นกำลังใจ ว่านก็เอาใจช่วยนะครับพี่ธันวา ขอบใจนะสายทาน ว่าน กำลังใจมากมายแบบนี้ พี่สู้ตาย พ่อครับ แม่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมส่งแบบบ้านเรือนไทยให้นะครับ สายทานด้วย เดี๋ยวพี่สร้างให้หลังเล็กๆ ขอบคุณนะคะพี่ธันวา คราวนี้ทานจะไม่อดข้าวแล้ว สงสัยบ้านคุณน้าจะเป็นร้านอาหารย่อยๆแน่ๆเลยค่ะ ยินดีค่ะ หนูสายทาน ปกติน้าก็ทำให้ลูกกินอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาเลยค่ะ เกือบบ่ายสองโมง ครอบครัวของธันวาเดินทางกลับบ้าน เพราะสายทานต้องแวะเข้าไปทำงานที่โรงแรม หอบเอกสารมาให้ธันวาเซ็นกลับไปด้วย นางวีรวรรณเก็บผักสดให้สองสามีภรรยาไปหลายอย่าง เป็นที่ถูกใจของทั้งสองคนมาก การที่พ่อกับแม่และน้องสาวของเขามาบ้านวรังคณาวันนี้ ทำให้เขามั่นใจว่า ครอบครัวเขาพร้อมที่จะรักคนที่เขารัก และพร้อมที่จะให้กำลังใจเขาทุกอย่าง แบบนี้ยิ่งทำให้เขามีแรงใจ ธันวาไปดูงานสร้างบ้านช่วงบ่าย ถึงใจจะไม่ค่อยดีนัก เขาก็ต้องอยู่ให้ได้ รออย่างเดียว เขาจะรออยู่ที่บ้านของวรังคณา อย่างน้อยก็ยังได้เห็นสิ่งของต่างๆของหญิงสาว ธันวาเก็บสร้อยที่วรังคณาคืนไว้ที่หัวเตียง คิดถึงวันเก่าๆที่เขาเคยอยู่กับวรังคณา ผ่านเรื่องราวที่ต้องเจอร่วมกันมาเมื่อสมัยอยู่อยุธยา เขาน่าจะรู้ว่าวรังคณานิสัยยังไง กลายเป็นว่าเขาใจร้อนเหมือนเดิม เขาไม่ได้พยายามเรียนรู้วรังคณาเลย เขาเอาแต่ใจตัวเอง ที่พอรัก เขาก็เอาตัวเองเข้าหา เพื่อหวังให้วรังคณารับรักเขา แต่เขาลืมไปว่าเขาไม่ควรที่จะเห็นแก่ตัว เขายอมรับว่าเคยชินกับการออกคำสั่ง และทุกคนต้องเชื่อฟังเขา ติดการเป็นเจ้านายคน ก็ผู้หญิงทุกคนที่เขารู้จัก ยอมเขาทุกอย่าง เพิ่งเจอวรังคณาคนแรกที่ไม่สนใจเขาเลย ถ้าเขาไม่เอาตัวเข้ามาหา ก็ไม่มีวันที่เขาจะได้เข้าใกล้หญิงสาว เขาจะทนได้กี่วัน แค่สองวันนี้ก็คิดถึงจะแย่แล้ว ไปไปมามาเขายังคงคิดมากเหมือนเดิม เขาไม่โทษวรังคณาเลย ผิดที่ตัวเขานี่แหละ อายุมาก แต่ก็ไม่ได้ช่วยให้เขามีสติ และฉลาดขึ้นเลย หลังจากที่กินข้าวเย็นเสร็จ ธันวาอยู่พูดคุยกับนางวีรวรรณและวรวิทย์ สามทุ่ม ต่างก็เข้าห้องพักผ่อน คุณน้าครับ ผมขอเข้าไปทำงานในห้องน้องได้ไหมครับ เชิญจ้ะ ห้องหนูวอยไม่ได้ล็อก ขอขนาดนี้ นางก็คงไม่ใจดำห้ามเขาหรอกนะ เห็นแล้วก็อดขำในใจไม่ได้ เป็นเอามากจริงๆ นิสัยเอาแต่ใจตัวเองแบบนี้แหละ ลูกสาวนางถึงอยากหนี นิสัยคล้ายกัน พอเข้ามาในห้องของวรังคณา ยิ่งทำให้เขาคิดถึงหญิงสาว กลิ่นแป้งเด็กหอมไปทั้งห้อง ห้องนอนของหญิงสาวไม่ใหญ่มาก จัดวางข้าวของไว้อย่างเป็นระเบียบ เขาจำได้ว่าหญิงสาวชอบดุเขาเรื่องรื้อเสื้อผ้ามาใส่ พับผ้าเรียบร้อยมาก เตียงนอนไม่ได้คลุมผ้าไว้ ตู้หนังสืออัดแน่นไปด้วยหนังสือ ธันวานั่งลงที่โต๊ะทำงานของวรังคณา เหมือนเด็ก เขียนอะไรไว้เต็มโต๊ะไปหมด โต๊ะทำงานของหญิงสาวเป็นโต๊ะไม้โบราณ ไม่มีกระจก เหมือนโต๊ะนักเรียนสมัยก่อน มีช่องใส่ของด้านล่าง ธันวานั่งลง เขาถือโน้ตบุ๊กเข้ามาด้วย สายตาเขาสะดุดอยู่ที่ปฏิทินตั้งโต๊ะ มีอักษรภาษาจีนเขียนกำกับไว้เต็มไปหมด ไม่ใช่แค่ที่ปฏิทิน บนโต๊ะ หนังสือจีน เขาใจเต้นแรง นี่วรังคณาเป็นครูสอนภาษาจีนเหรอ สายตาเขาไล่เรื่อยไปตามหนังสือ ประกาศนียบัตรต่างๆ วางตั้งอยู่บนตู้หนังสือ สมุดที่มีแต่ภาษาจีน ท่านว่าเสียมารยาท บนโต๊ะมีโน้ตบุ๊กของหญิงสาว ไม่มีรหัสผ่าน ใจเขาเต้นแรง วิดีโอต่างๆมากมาย ภาพของวรังคณาสอนภาษาจีนให้กับเด็กไทย และสอนภาษาไทยให้กับเด็กๆ จีนในมหาวิทยาลัยของจีน เขาใจเต้นแรง ดีที่ตัดสินใจขออนุญาตคุณน้าวีรวรรณเข้ามาภายในห้องนี้ เขาไม่เคยรู้เลย ว่ารังคณาสอนภาษาไทยและภาษาจีนออนไลน์ มือเขาสั่น ค่อยๆเลื่อนเมาส์ไล่ดูวิดีโอที่วรังคณาเดินทาง ตกใจมากยิ่งขึ้น หญิงสาวมีช่อง ยูทูบ นี่เขาแก่จริงๆ เคยสงสัยสมัยที่เขาแอบดูหญิงสาวอยู่บนบ้านตึก เขาเห็นว่ารังคณาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอบ่อยมาก ทั้งตั้งกล้องถ่ายเอง และให้วรวิทย์ถ่ายให้ เพิ่งมารู้วันนี้ว่าหญิงสาวทำช่อง ยูทูบ คนติดตามหลายหมื่น พอไล่ดูคลิป เขายิ่งเข้าใจว่ารังคณา ทุกคลิปแสดงออกชัดเจนว่าหญิงสาวเป็นตัวของตัวเอง ทำทุกอย่างตามใจตัวเอง ไม่สนใคร คลิปล่าสุดสามนาที เพิ่งลงเมื่อวาน เป็นวิดีโอที่เห็นเพียงข้อมือ ถือผ้าพันคอ ปล่อยให้ลมพัดลอยล่องไป เขาไล่ดูเม้นจากคนติดตาม มีคนถามมากมายว่าไปไหน เจ้าของช่องเพียงเข้ามากดถูกใจ แต่ไม่มีการโต้ตอบ นึกโมโหตัวเอง มีอีกหลายอย่างที่เกี่ยวกับวรังคณาที่เขาไม่รู้ คนที่เอาแต่ใจไม่ใช่วรังคณา เป็นเขาเอง ธันวาดูนาฬิกา เกือบห้าทุ่ม คุณน้ากับว่านคงหลับแล้ว แค่นี้เขาก็ใจชื้นแล้ว จะอดทนอีกให้ครบเจ็ดวัน ถ้าวรังคณาไม่ติดต่อมา เขาจะออกตามหาหญิงสาวเอง